เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องธุรกิจการงาน เรื่องครอบครัว เรื่องการศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกจากนี้ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราเนี่ยให้ว่างว่าง ว่างเปล่าจากอารมณ์ทั้งหลาย วันนี้อากาศกำลังสดชื่น กำลังสบาย เหมาะสม ต่อการปฏิบัติธรรม ที่จะ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นเช้านี้เนี่ยทำตัวให้สบาย ทำใจให้สงบ เดี๋ยวเราก็จะพบพระรัตนตรัยในตัว ให้ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ ให้พอดีเนี่ยอย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายเราเกร็งหรือตึง ให้รู้สึกมันพอดีพอดีเนี่ย ของใครก็ของมัน ปรับตรงเนี้ยขยับเนื้อขยับตัวให้สบายสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็สมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้น เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ หรือคล้ายๆลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป เกิดเป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นโพรง เราสมมุติอย่างนั้น แล้วก็น้อมใจเนี่ยกลับเข้ามาตั้งไว้ ในกลางกาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้อง พอฐานที่เจ็ดนี่เราจะเห็นชัดต่อเมื่อใจมันหยุดนิ่งได้สนิท ถ้ายังไม่สนิทสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มันไม่เห็นละ เพราะฉะนั้นเราก็จำง่ายๆในแง่ของการปฏิบัติจริงๆว่าใจ อยู่ในกลางท้อง ทำความรู้สึกว่าใจอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิต หรือสร้างภาพขึ้นมาทางใจ เป็นดวงแก้วใสๆกลมรอบตัว ใสบริสุทธิ์ คล้ายกับเพชรที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย แต่ว่าไม่มีเหลี่ยมเหมือนเพชรที่เจรไน แต่ใสอย่างนั้น หรือใสเหมือนกระจก คันช่องที่ส่องเงาหน้า หรือมันน้ำใสๆกระจกเวลาโดนแดด มีประกายอย่างนั้น แต่ว่ากลมรอบตัว ได้กำหนดบริกรรมนิมิต เป็นดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง ปางสมาธินั่นแหละ ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบ แต่เอาอย่างเดียว ถนัดดวงแก้ว ก็เอาดวงแก้วเป็นบริกรรมนิมิต ถนัดนึกองค์พระ ก็เอาพระแก้วเป็นบริกรรมนิมิต จำง่ายๆแค่นี้แหละ แล้วก็ประคองใจให้อยู่ภายในตัว เพราะใจนะมันถูกดึงไปนอกตัวเนี่ย มาตั้งแต่เราเกิดเรื่อยมาเลยกระทั่งบัดนี้นะ ให้ไปติดในคนสัตว์สิ่งของ หรือภาษาธรรมะก็ติดที่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ นั่นดึงไปติดคนสัตว์สิ่งของสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต มีวิญญาณคลองหรือว่าไม่มีอย่างนั้นแหละ ใจมันก็เจอกระเจิงกันไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เคยพบกับความสุขที่แท้จริง ไม่เคยสมหวังในชีวิตสักครั้งหนึ่ง เพราะว่า ความสมหวังในชีวิต หรือความสุขที่แท้จริง มันอยู่ในตัวของเราตรงนี้ ไม่ได้อยู่นอกตัว แต่พอไม่มีใครมาสอนมาแนะนำเราก็เลย ทำตามก็ไปเพราะโลก ถูกหล่อหลอม ให้เอาใจออกไปข้างนอกอย่างนั้น แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย ท่านค้นพบทางสายกลางภายใน ที่จะทำให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แล้วก็หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ ไป พระนิพพานได้ ไปสู่อายตนะนิพพาน เส้นทางสายกลางภายในนี้เนี่ย ถ้าเรียกว่าอริยมรรคบ้าง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ปฏิบัติแบบเป็นกลางๆไม่ตึงไม่หย่อนบ้าง เรียกว่าวิสุทธิมรรคบ้างคือเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย บางทีก็เรียกว่าวิมุตติมรรค เป็นทางหลุดทางพ้น ซึ่งมันมีทางเดียวตอนนั้นแหละที่จะหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะที่บังคับบัญชาให้เรามีความโลภความโกรธความหลง และก็กระทำ ทางกายวาจาใจ แล้วก็มีวิบากกรรม รองรับ วนเวียนกันอยู่ในวัฏฏะนี่แหละ เพราะฉะนั้นมีอยู่ทางเดียวที่จะหลุดพ้น คือทางสายกลางภายใน เมื่อพระรัตนตรัยอยู่ในตัว พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ พระพุทธรัตนะคือพระธรรมกาย เกศดอกบัวตูมใสเกินใส เป็นกายตรัสรู้ธรรมอยู่ภายใน เราก็ต้องเอาใจมาไว้ตรงกลาง เพราะท่านสิงสถิตอยู่ที่ตรงนี้ นี่คือเหตุผลที่ เราจะต้องเอาใจกลับมาไว้ในตัว ใหม่ๆมันก็ยากนิดนึงเพราะเราคุ้นก็เอาใจไปไว้นอกตัว ไปติดในคนในสัตว์สิ่งของลาภยศสรรเสริญอะไรอย่างนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากมาก ในการที่ เราจะดึงใจกลับไปในตัว มันยากพอสู้ คือถ้าสู้ อย่างมีหลักวิชา มันก็ไม่ยาก ทุกคนสามารถฝึกใจให้หยุดนิ่งได้ ยกเว้นคนบ้า ซึ่งสูญเสียระบบประสาทแล้ว เขามีวิบากกรรมมาก ดังนั้นถ้าเป็นปกติธรรมดาอย่างพวกเราอย่างนี้เนี่ย เราสามารถฝึกใจให้หยุดนิ่งๆภายในได้ คือให้ใจมาตั้งมั่นอยู่ภายใน ใจจะตั้งมั่นตรงนี้ได้มันต้องปลดปล่อยวาง จากสิ่งภายนอก ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ถ้าไปผูกพันไว้มันก็ จะดึงกลับมาสู่ภายในยาก และถ้าจะไม่ให้ผูกพันเนี่ยท่านก็ ให้ ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล ทำความเข้าใจว่า คนสัตว์สิ่งของลาภยศสรรเสริญ ไม่ช้ามันก็ผุมันก็ต้องพังมันก็ต้องเสื่อมต้องสลายไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมไป นี่คือความจริง จริงแท้เลย ที่เราก็จะต้อง หมั่นไตร่ตรองพิจารณา ใจเราจะได้ปล่อยวางได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้แต่กายของเราเนี่ยก็ต้องผุพังกันลงไป สักวันหนึ่ง เมื่อกายเรายังเป็นอย่างนี้เนี่ย ของนอกกายก็จะเหมือนกันแหละ เราคิดอย่างนี้แล้วใจมันก็จะปลดปล่อยวาง แล้วก็หันมาเดินทางของพระอริยเจ้า คือทำตามเดินตาม ตามรอยพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ว่าทำไมคนอย่างท่านสมบูรณ์ไปด้วย กามสุขอันเลิศ ประดุจเทวดาในเมืองมนุษย์ แต่ท่านยังไม่เอาเลยนะ กลับทิ้งเหล่านั้นไปอย่างไม่เสียดาย และหันกลับมาฝึกใจให้หยุดนิ่ง หาโอกาสว่าง เพื่อให้ใจนะสงัดจากกาม สงัดจากบาปอกุศลธรรม ให้ใจมาตั้งมั่นอยู่ภายใน เพราะท่านค้นพบว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับท่านเลย ไม่ได้เติมเต็มความสมบูรณ์ของชีวิต หยุดก็นิ่งนี่แหละ ภายในตัว จึงจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ แล้วก็จะพบกับความสุข ที่หาจากที่ไหนไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรจะเสมอเหมือน คือสุขที่เกิดจากหยุดจากนิ่ง นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี เมื่อท่านผู้รู้ ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ท่านได้กล่าวอย่างนี้ ก็แปลว่าท่านได้ให้บทสรุปแล้ว ของชีวิต ว่าใจหยุดนี่แหละ จะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ พบความสุขอย่างแท้จริง ดังนั้นวันนี้เราก็ จะต้อง มาทำใจให้หยุดให้นิ่ง อย่าปล่อยให้วันเวลามันผ่านไป เพราะเวลาในกายมนุษย์เนี่ยมันมีจำกัด ก็ต้องเอามาหยุดมานิ่ง ตอนนี้เราจะหยุดนิ่งโดยการกำหนดบริกรรมนิมิตเป็นดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ ใหม่ๆมันก็ยากสักนิดหนึ่ง เพราะเราไม่เคยนึกเลย หรือไม่ค่อยจะได้นึก หรือนานๆจะนึกสักที หรือนึกเหมือนกันแต่ว่านึกไว้ข้างนอกตัว พอจะนึกในตัวมันก็ยากสักนิดหนึ่ง เราอดจะเค้นภาพไม่ได้ ขมวดคิ้วกดลูกในตาไปดูเนี่ย มันทำให้มึนซึมตึง เกร็งไปหมด และเหนื่อย เมื่อยแล้วก็ไม่ได้ผล พลอยทำให้เราท้อ ให้เราท้อนะและตัดพ้อต่อว่า เราบุญคงน้อยมั้งจึงทำไม่ได้เหมือนอย่างที่เขาทำได้กัน แต่ความจริงไม่ใช่เลยนะ เมื่อเรามาถึงณจุดตรงนี้ แปลว่า เรามีบุญ ในระดับที่สามารถเข้าถึงได้ เช่นเดียวกับใครๆที่เคยถึงนั่นแหละ เหลือแต่วิธีการเราทำให้มันถูก ถ้าเราทำถูกต้อง มันก็ไม่ยาก เวลาทำถูกอาการลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ คือใจจะ ไม่ทึบ จะโปร่ง จะโล่ง จะเบา จะสบาย จะไม่อึดอัด ไม่คับแคบ จะขยาย แม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม ไม่มีแสงสว่างเกิดขึ้น ไม่มีภาพภายในให้เราเห็น แต่เรายังรู้สึกชอบ พึงพอใจสบาย นั่นแหละ เราเริ่มต้นถูกวิธีแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกเวลามันหมดไปเร็วเหลือเกิน ไม่อยากเลิกเลยนะ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้เห็นอะไรกับเขา แต่ใจมันนิ่ง นุ่ม ละมุนละไม สบาย สบาย อย่างนี้ แปลว่าเราทำถูกต้องแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือรักษาสภาพนั้น ให้มันต่อเนื่องยาวนานไป ให้ต่อเนื่องปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ เป็นอมตะนิรันดร์กาลเลยให้มันเป็นอย่างนั้นไป โดยไม่คำนึงว่ามันจะเห็นหรือไม่เห็นอย่างเขา นิ่ง นุ่ม สบาย เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ นี่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านสรุปเอาไว้ ทิ้งข้อความนี้ไว้เป็นมรดกโลก ปัจจัยหยุดนี่เราเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว แสงสว่างภายในก็ดี หลับตาแล้วมันไม่มืดมันแจ้งมันสว่าง ดวงธรรมภายในก็ดี ก็มีอยู่แล้วข้างใน กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหมกายธรรม โคตภูปโสดาสกิทาคานาคารหัส สิบแปดกายเนี่ย มีอยู่แล้วภายใน ซ้อนกันอยู่ ของละเอียดซ้อนอยู่ในของหยาบ ยิ่งละเอียดยิ่งใหญ่ยิ่งใสยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งสวย ยิ่งมีความสุขและความรอบรู้มากเพิ่มขึ้น เป็นทวีคูณไปเรื่อยๆทั้งหมดนี้ก็มีอยู่แล้วในตัว หน้าที่เราเป็นแต่เพียงทำใจให้มันหยุดนิ่ง อย่างสบายๆอย่างนี้แค่นี้เท่านั้น แล้วก็จะ ละเอียดลงไปของมันเอง จะเป็นของมันไปเองเนี่ย มันจะโล่งจะโปร่งจะเบาสบายขยายตัวขยาย เห็นแสงสว่างเกิดขึ้น แล้วก็เห็นดวงธรรมอะไรต่างๆเหล่านั้นไปตามลำดับที่กล่าวมาแล้ว และยามใดหรือเมื่อใดที่เห็นขึ้นมา จริงๆเลย ก็อย่าไปตื่นเต้น มันไม่ได้เป็นของแปลกใหม่อะไรล่ะ เพราะมีอยู่แล้วในตัว ถ้าเราไปตื่นเต้น มันก็จะเลือนหายไป ใจก็จะหยาบ ถ้าอยากเห็นมาก เกินไปทำให้ตั้งใจมาก กายมันก็จะไม่ สบาย พอกายไม่สบายใจมันก็ไม่สงบ เพราะนั้นต้องปรับเป็นพอดีพอดี ให้สบายสบายทำง่ายๆเดี๋ยวเราจะนึกไม่ถึงเลย ว่าง่ายๆสบายสบาย สามารถเข้าถึง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในตัวของเรา ใจหยุดเนี่ยถอดออกมาจากคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านให้นัยยะต่อท่านองคุลิมาน ว่าสมณะหยุดแล้ว แต่กายหยาบยังเคลื่อนไหว ก็แปลว่าหยุดในที่นี้เนี่ย นอกจากหยุดในการกระทำบาปทั้งปวงแล้ว ใจของท่านยังไม่ขยื่นเลยหยุดนิ่ง ตั้งมั่นอยู่ภายใน อยู่ในกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายของท่านอยู่ภายใน นี่ถอดออกมาเลย จากโปรดของพระบรมศาสดา เพราะฉะนั้นเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเบิกบาน เหมาะในการปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้ลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง ให้ใจใสใส ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสใส หยุดอยู่ในกลางพระแก้วใสใส อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ภาวนาในใจ ไม่เร็วไม่ช้านัก โดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากกลางท้องของเรา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาเรื่อยไปเลย จะกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนา ถ้าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป แล้วก็ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราก็ ไม่ต้องหวนกลับมาภาวนาใหม่ หยุดใจนิ่งเรื่อยไปเลยอย่างสบายๆ แต่ก็มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น มีความมืดให้ดูแล้วก็ดูความมืดอย่างสบายๆ มีแสงสว่างให้ดูแล้วก็ดูแสงสว่างอย่างสบายๆ มีดวงใสๆให้ดูแล้วก็ดูไปอย่างสบายๆ มีองค์พระให้ดูเราก็ดูองค์พระไปสบายๆ เรานึกถึงดวงแก้ว แต่เกิดไปเห็นเป็นองค์พระ เราก็ดูไปอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์อะไรทั้งนั้น ให้ทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมอง ไม่รู้จักคิด หยุดกันนิ่งอย่างเดียว เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ